หนังเรื่องนี้เริ่มขึ้นด้วยความตื่นเต้น เริ่มที่ประกาศจับนักโทษหนีคดี
อะโธคนประเภทนี้ยังมีอยู่ในโลกนี้เหรอเนี่ยฆ่าข่มขืน ตุ๋ยเด็ก โอ้ยดูหน้าก็รู้แล้วว่าโรคจิต ต้องจัดหนักแม่งไม่มาให้ยำที่พี่พาพวกเรามา ก็จะแนะนำพี่รหัสให้พวกเราได้รู้จัก ไอ้น้อง รู้จักพี่รหัสไว้ซะนี่ไงพี่ยาย่า
ไอ้ยะสวัสดีครับพี่ยาย่าชุบแป้งทอดอยากจะบอกว่าพี่นี่โคตรสเปคผมเลยอยากกินพี่จัง
ไม่ใช่ณเดชน์ไม่ต้องมาคุยกัน
โอ้โหห่วงเนื้อห่วงตัวด้วยพี่เนื้อเยอะนี่นะ
ส่วนแกรู้จักพี่รหัสแกไว้นะรู้จักไว้
สวัสดีครับพี่รหัสโอ้โหโคตรแมนเลย
แบบ หน้าลิ้มรสหล่อได้ใจ
ตุ๊ดนี่ว่าพี่อยากจะกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับเดี๋ยวน้องเลี้ยงเอง
ตอนนี้พี่อยากทานตูดไก่ทอดจ้ะไม่ตกถึงท้องมาหลายวัน
สงสัยก่อนเรียนจบมีสิทธิ์เสียตูด
เป็นพี่รหัสเก็บอาการหน่อยดิแก เอ้าตะนี่พี่รหัสแก พี่โอลัน รู้จักกันไว้ดิ
โอ้ พี่โอลันโอลานมาก น่ารักอ่ะ
หวัดดีจ้ะ
โอ้พี่โอลันพี่รหัสผม รักแรกพบเป็นยังไง ผมรู้แล้วล่ะครับเง โอ้ย พี่ครับ ผมชอบพี่ครับ
ถุย
ถุยโอ้พี่ถุยได้จริงใจมากครับพี่ถุยแบบเดือน12น้ำนองเต็มหน้า ผมหลงเสน่ห์พี่แล้วเพราะพี่ถุยน้ำมนต์ใส่หน้าผม หลงรักเพราะน้ำมนต์ปนน้ำลาย สตูดิโอฟันภูมิใจเสนอ พี่รหัสรักข้ามโลก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ผมไม่ปล่อยรักครั้งนี้ให้หลุดลอยไปแน่นอนครับ หลังจากนั้นไม่ว่าพี่โอลันอยู่ที่ไหน ผมก็จะตามไปทุกที่ ผมตามมาหลอกหลอนแม้บนที่นอนครับ
เร็วจิตสัมผัสช่วยด้ว
ไม่ใช่ผี
ย สบายอะไรอย่างนี้เวลาได้ขี้อยู่คนเดียว
ตามทุกที่แม้นั่งขี้ก็ตามมาดู
ผีชักโครก
ผีอะไรหล่อขนาดนี้ได้ผลครับหลังจากวันชักโครกผมก็ได้ครองโลกด้วยการตื้อ เราได้คุยกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนเราเป็นแฟนกันครับ และพอมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเรื่องแย่ๆก็ตามมาครับนั่นคือผมเป็นหนุ่มชอบสังสรรค์แนวยกซดนะครับแถมผมติดเพื่อนไปตังเมเลยฮะเนี่ยเพื่อนผมแต่ละคนหน้าตาดีดี
ไอ้ตากลัวมึงพอฮะ มึงอะเมาแล้ว
กูไม่เมา เมาที่ไหน
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอยังกินไม่เลิกกลับดึก ทำไมโทรศัพท์เครื่องนี้คลื่นไม่ค่อยดีเลยวะกินก็ตุตุด้วย มึงอยู่กินทำไมวะกูกินไม่นิดเดียวเองกูยังไม่เมาเลย
อ๋อเหรอ
<laughs> สั่งมาอีกกูเพิ่งกินไปนิดเดียวเอง
นิดเดียวอะไรเบียร์เขาหมดร้านแล้ว
ผลจากความเหลวไหลก็เห็นผลทันตาครับวันประกาศผลสอบผมยังจำวันนั้นได้ดีหลังจากที่ผมใช้นิ้วชี้จิ้มดูเกรด พอเห็นเกรดทำไมมันติดดินขนาดนี้ พอเห็นเกรดของตัวเอง ผมก็เข้าซีนอารมณ์ ออกแนวดราม่า คำเตือน นี่แหละผลของการดื่มเบียร์เยอะๆเบียร์เป็นเหตุให้เกรดตก เกี่ยวกันไหมวะเนี่ย แต่ก็สลดครับ สลดชีวิตเหลือเกิน แล้วฉากต่อไปก็เข้าซีนซึ้งแบบตรึงอารมณ์ จบแล้ว ชีวิตมหาลัยที่นี่ มันจบแล้ว
โธ่เอ้ย ก็แค่เกรดต่ำอย่าซีเรียสเลย เท่าไหร่นะ
1.9
เฮ้ยโคตรง่าวเลย
เฮ้อด่าถึงเง่าเลยเหรอ
โอ้ย ไม่ง่าวหรอกแค่งูงี้อ่ะ
โอ้งูงี้
อย่าคิดมากนะ ถ้าเราพยายามสักอย่างนะ
พลังจากมือเธอถ่ายทอดสู่มือเรา
มันจะต้องผ่านไปได้นะ
โอ้โหพลังร้อนวาบผ่านเข้าสู่ตัวเรา
ลันจะเป็นกำลังใจให้เองอย่างง่าวอีกนะ
แปลกนะครับแค่คำพูดของเธอ มันก็ทำให้ผมมีกำลังใจมากขึ้น และเพราะเธอ มันทำให้ผมตัดสินใจสู้ต่อครับ เมื่อมองหน้าเธอแล้วผมสู้ครับสู้ สู้เลยครับ ซีนต่อไปคือซีนแอคชั่นเป็นซีนการต่อสู้กับตัวเอง เรามีสปอนเซอร์ด้วยนั่นคือโค้กครับพอได้สปอนเซอร์มาผมก็เปลี่ยนไปกลายเป็นคนขยัน อ่านหนังสือมันทุกวันอ่านมาทุกหน้าอ่านทุกบรรทัดเรียกว่าสู้ตายกับการอ่านเลยนะครับ ผมอ่านจนพระอาทิตย์ต้องตกดินเพราะทนดูผมไม่ได้ และถึงแม้จะเหนื่อยล้าอ่อนแรงแค่ไหนผมก็ไม่กลัวครับ เพราะผมมีกำลังใจ จากโค้กเอ้ยไม่ใช่จากเธอ และพลังของเธอสุดยอด
เดี๋ยวก็ง่าวอีกหรอก
พลังตบเต็มเต็ม เหลือเชื่อครับผมเรียนจบเพราะพลังตบจากเธอนั่นเอง แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับผมอีกจนได้ครับ ลัน ตาต้องไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย เราสองคนคงไม่ได้เจอกันอีกนานเลยล่ะ ผมยอมรับว่าผมเป็นทุกข์มากเพราะคราวนี้ผมต้องจากหัวใจผมไปไกลถึงออสเตรเลีย ผมไปโดยแอร์แคนาดา ไปแวะที่นั่น2 วันแล้วไปออสเตรเลียต่อครับ ตลอดระยะเวลาที่เรียนอยู่ที่นั่น ผมเหมือนมีแต่ตัว แต่ไร้วิญญาณครับแทบไม่มีชีวิตจิตใจที่จะเรียนเลยล่ะครับ ผมยอมรับว่าผมเห็นบอลลูนครับเห็นบอลลูนลอยผ่านทำให้ยิ่งคิดถึงเธออยากจะฝากใจไปกับบอลลูน เพราะผมคิดถึงเธอจนหมดกำลังใจ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกจนได้นะครับ ใครมาเน่ะ ภาพตรงหน้าผมแทบช็อกและไม่เชื่อสายตาตัวเอง ฮะ ลันนะ เธอมาหาผมที่ออสเตรเลียโดยแอร์แคนาดา โอ้โหลัน ทุกอย่างเหมือนฝัน ผมไม่คาดคิดเลยว่าภาพตรงหน้าเนี่ย จะเป็นคนที่ผมรักที่สุด ใช่ครับหัวใจของผมกลับมาอยู่กับผมแล้ว ช่วงเวลาที่อยู่ที่นั่นน่ะ ลันเหมือนมาเติมกำลังใจให้ผม เธอลงทุนไปหางานพิเศษทำ เพื่อให้มีรายได้ และคอยอยู่เคียงข้างผม จนกว่าผมจะเรียนจบนะครับ
นี่ค่ะตังทอนมาดาม มาดามสวยเซ็กซี่ดูดีทุกมุมมอง โอ้ตังทอนไม่เอาแล้วให้หมดเลย thank you มาดาม ชอบชอบให้ชมฝรั่งบายอ เดี๋ยวมากินอีกทุกวัน ลันคิดเสมอค่ะ ถึงแม้เงินแต่ละวันจะน้อย แต่ลันก็มีความสุขที่ได้อยู่เคียงข้างคนที่ลันรักค่ะ
ผมเริ่มกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุข ทุกวันที่ลันกลับมา ผมก็มีกำลังใจอ่านหนังสือแล้วล่ะครับ ลันจ้า เหนื่อยไหมจ้า สภาพลันแข็งแรงมาก
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ <laughs> ยังไหว
แน่นะ
สบายมาก <laughs> แค่กำเดาไหลเอง
โอ้เชื่อแล้วล่ะว่าลันไหว
ไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุก
ผมไม่เคยคิดเลย ว่าชีวิตหนึ่ง จะมีคนที่พร้อมอยู่เคียงข้างผม เสียสละเพื่อผม
ไม่ต้องเรียกร้อง
และยอมเหน็ดเหนื่อยไม่ว่าจะมากแค่ไหนก็ตามเพื่อผม
ที่ดี
และถ้าคุณ ได้เจอคนที่ดีกับคุณขนาดนี้
เมื่อได้รัก
ก็อย่าปล่อยให้สิ่งมีค่านั้นหลุดลอยไปนะครับ เชื่อผมเถอะครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่เคยต้องถามก็ตอบมาได้ตรงใจ ไม่ต้องเรียกร้องก็ได้รัก กับสิ่งที่ดีมากมาย เข้าใจเมื่อได้รักเธอ เข้าใจเมื่อได้รักเธอ